สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราในรายการ Novel Talk วันนี้เราจะมาทำอะไรคะคุณโบนัส
Novel Talk เราก็จะมารีวิวนิยายเช่นเคยค่ะ
อืมเรื่องอะไรคะวันนี้
คุณสายฟ้าอ่านชื่อเรื่องเลยค่ะ <laughs>
<laughs> Genius Doctor นะคะ ตอน Black Belly Miss Black Belly Miss
อ๋อมีเป็นตอนด้วย
อืม ไม่รู้เหมือนกันนะมันเขียนเป็น Genius Doctor Black Belly Miss
อ๋อ เนาะคล้ายๆเหมือนจะ
น่าจะเกี่ยวกับหมอใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นหมอแต่ว่า อ่า ด็อกเตอร์ที่เขาหมายถึงคือไม่ใช่หมอมนุษย์เนาะ เป็นหมอสัตวแพทย์ แต่ว่าพอเริ่มต้นเรื่องมามันก็ดูน่าเศร้าน่าสลดหน่อยนิดนึง
อืม
เพราะว่ามันกล่าวว่ามีเด็กหญิงอาศัยอยู่กับคุณปู่ในถ้ำอยู่ในกลางป่าลึกเลยนะ คล้ายๆว่าคุณปู่ของของเด็กหญิงคนเนี้ยเป็นคุณปู่ที่สติไม่ดี
อืม
แต่ว่าเขาเป็นสัตวแพทย์ที่แบบว่ามีความรู้สูงมากเออก็คือเป็นคนที่ฉลาดมาก
อ๋อสติไม่ดีแต่ฉลาด
ใช่เขาอะคือหมกมุ่นเกี่ยวกับการรักษาสัตว์ แต่ว่าก็คือไปอาศัยอยู่ในภูเขาอะไปอยู่ในถ้ำในป่าอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ขังเด็กหญิงก็คือหลานสาวของเขาไว้ในถ้ำตลอดเวลาสิบปี
อ้าวขังทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาสติไม่ดี ขังไม่พอเขาเขาเอาโซ่ล่ามขาเด็กด้วย
โอ้ย
แล้วเด็กอะก็คือ
น่าสงสารมาก
มีแมวเป็นเพื่อนนะ ก็คืออาศัยอยู่ในถ้ำกับแมวเหมียว
อุ้ย
แมวเหมียวมันมีสิ่งพิเศษก็คือมันพูดได้ ก็เลยทำให้เด็กน้อยไม่ค่อยเหงา
ใคร ใครที่ทาสแมวก็อ่านเรื่องนี้ได้นะคะ
ใช่เด็กมันพูดกับแมวได้อะแล้วแมวก็พูดกับมันได้ ก็คือเหมือนแบบถามไถ่อะไรเหมือนคนคุยกันได้เลย ใช่แล้วพอ
เลิศ
อยู่วันหนึ่งอะเหมือนเหมือนไม่รู้ว่าเด็กคนนี้มันคิดอะไรอยู่จ้ามันมีคบเพลิงใช่ไหมเพราะอาศัยในถ้ำก็ต้องใช้คบเพลิง
เออ
คล้ายๆว่าจุดไฟให้ความสว่าง
เออเออเออ
มันเผาป่าจ้า
แต่อยู่ในถ้ำเนี่ยนะ
ใช่ก็คือไม่รู้มันวางแผนยังไงก็คือมันเผาป่า
อ๋อแต่นี่เราว่าเผาป่านะคะ
ใช่เสร็จป่าก็ไฟไหม้จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็โดนไฟคลอกหมดรวมไปถึงตัวคุณปู่ของเขาด้วย
อุ้ยตายไหม
อ่าตาย
อุ้ย
ใช่แล้วแล้วมันก็พูด
อุ้ยน่ากลัว
แล้วมันก็พูดเสียงสะใจก็คือทุกอย่างโดนไฟเผาไหม้อะไรเสร็จแล้วมันก็เหมือนไอ้โซ่ตรวนที่อ่ารัดขารัดแขนมันไว้อะก็หลุดออกอ่ามันไม่รู้มันทำยังไงกับไอ้แมวเหมียวสองตัววางแผนกันเว้ยแล้ว
เออ เอาแมวพูดได้เหรอ
ค่ะ เออไอ้แมวพูดได้กับมันนะเป็นคนวางแผนกัน
แมวพูดได้นะคะ
แล้วคราวเนี้ยมันก็เลยเหมือนเดินไปแมวเกาะไหล่แมวเกาะไหล่อยู่แล้วก็เดิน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 ไป
เออคิดท่าออก
แล้วไอ้ปู่ก็นอนโดนไฟคอกแล้วก็แบบว่าเรียกเรียกว่าเหมือนแบบแกจะไปไหนฉันเป็นเจ้าของชีวิตแกนะแล้วไอ้เด็กก็หันหน้ามาแกมันกำลังจะตายอะไรอย่างนี้เลย
เออ เด็กอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้บอกว่าน่าจะเป็นเด็กอยู่อะเด็กมาก
คิดได้ขนาดนี้ไวนะไวเลย
เออแต่แต่ไม่น่าจะเด็กมากขนาดนั้นเพราะเรื่องมันยังดำเนินต่อไปเว้ยและไอ้แมวเหมียวก็หันหน้าไปอย่างนี้เหมือนสยะยิ้มให้แล้วก็
อืม โอ้ยเหมือนอีหินนั่นเลยวะอี
แล้วก็เดิน <laughs> อีหินเรื่องที่แล้วใช่ไหมเออไอแมวเหมียวมันกวนมากแล้วคราวเนี้ยมันก็เลยถามถามเด็กหญิงว่านายท่านเราจะไปไหนกันต่อดีอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ ใครถาม
ไอแมวเหมียว
แมวเหมียวเนี่ยก็ถูกขังเหมือนกันใช่ปะอ๋อ
ขังค่ะแต่ว่าก็ยังมีอิสระเพราะไม่ได้โดนล่ามไว้เหมือนเด็กผู้หญิงไงก็คือวิ่งไปวิ่งมาวิ่งเล่นได้ปกติ
อืม อ๋อ
แล้วไอเด็กผู้หญิงก็เลยตอบว่าฉันจะไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ฉันจะไปให้ไกลจากที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยสงสารอ่ะ
แล้วคราวนี้ไอไอแมวเหมียวก็เลยถามว่าแล้วท่านวางแผนชีวิตไว้อย่างไงอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่าฉันน่ะจะไปสอบเป็นสัตวแพทย์ที่ยิ่งใหญ่
อ๋อเป็นตามคุณปู่
ใช่ แล้วคือไม่ได้เรียนหนังสืออะมันจะไปสอบเป็นสัตวแพทย์ได้ไงวะ
โคตรเก่งเลย
เออ แล้วรู้ไหมมันสอบได้จริง
เหมือนเกิดมาสอบปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยเลยปะ
เออ สอบได้จริงค่ะแล้วก็เป็นสัตวแพทย์จริงๆ
เออ อุ๊ยก็ว่าก็โคตรเก่งเก่งมากเลยนะ
ใช่มัน ไอเด็กผู้หญิงคนนี้มันมีความอัจฉริยะก็คือ เพราะว่าอยู่อาศัยอยู่กับคุณปู่ตลอดก็คือแบบ แอบจำเรื่องราวแอบดูหรือว่าคือจดจำ
อ๋อแปลว่าสมองดีอื
ซึมซับมาเองใช่ คือเขาสมองดี
ม
อ่า แล้วคราวนี้พอเขาเป็นสัตวแพทย์ ก็รักษาสัตว์ต่างๆ นานาปกติเลยมาหนึ่งปี แล้วมีอยู่วันหนึ่งขณะที่เขากำลังผ่าตัด
อืม
อ่าทำการผ่าตัดสัตว์สักอย่าง
อ่า
ก็ก้มผ่าไปผ่ามาแล้วอยู่ดีก็มีเสียงระเบิด ตู้ม
อันนี้เป็นสมัยปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เป็นโลกปัจจุบันของเรา
อ๋อ
ก็ก็อยู่ดีระเบิดขึ้นมากลางห้องผ่าตัดเว้ย แปลกไหม
เออ
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วแล้วพอระเบิดเสร็จมันก็ต้องเป็นวงกว้างเนาะ เพราะมันเกิดระเบิดไอ้
เออ เออ
ไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ย มันก็ตกลงไปในเหว เหวที่ระเบิด
ค่ะ
เออ ตกลงไปปุ๊บ แล้วเหมือนก็แบบ คือไม่ได้มีความตายหรือว่า ไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้สลบอะไรเลยอะก็คือเหมือนตกลงไปในหลุมอะแต่รู้สึกเจ็บปวดมาก
ไม่ได้มีความตาย อ๋อ อ๋อเออแล้วไงต่อ
แต่แค่ตื่นขึ้นมาไม่ได้อยู่ในร่างของตัวเอง
เอ้า
เออ ตกลงไปในหลุมแต่ไม่ได้ตื่นมาบนร่างของตัวเอง
สรุป
ก็คือลืมตามา เอ๊ะ แปลกๆอะเหมือนไม่ใช่ร่างฉัน มันก็รู้ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่มันพีคตรงที่ไอ้แมวเหมียวแม่งก็ตกลงไปด้วยกันเว้ย แต่แมวเหมียวมันไปแค่วิญญาณ
อ๋อแต่ตัวอยู่
แล้วแมวเหมียวอ่ะกับกับวิญญาณไอ้ตัวเด็กผู้หญิงอ่ะไปอยู่ในร่างคนคนเดียวกัน
อ๋ออีกอีกโลกหนึ่งปะอีกสมัยหนึ่งใช่ไหม
งงไหม เออ ใช่ แล้วคือมันตกลงไปในยุคที่แบบว่า เป็นยุคจีนโบราณเลย ไม่ใช่ยุคปัจจุบันที่มันอยู่ อย่างเช่นสมมติ
เออ
เราอยู่ปีสองพันอ่ายี่สิบใช่ไหม เราตกลงไปปีสองพันสิบอย่างเงี้ย เหมือนเราย้อนยุคไปย้อนอดีตไป
อ๋อ อ
เอือ
ม
ใช่
เลิศ
ก็คือตัว
แต่ประเด็นคือไปอยู่ในร่างเดียวกันอะ
เออ แมวกับคนไปอยู่ในร่างเดียวกันได้ยังไง
มันจะอยู่ตรงไหนวะนี่
เออ มันเหมือนมีสองดวงจิตอะแต่คือ
เออ
อ่า คล้ายๆว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้แมวเหมียวมันสามารถออกมาจากร่างของคนได้ ก็คือ เหมือนเป็นควันดำๆฟิวลอยออกมา แล้วก็มาเดินเล่น อย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าอาศัยร่างเดียวกัน
คือ เออ เออ ใช่ใช่แอดมินพูดถูก
ขอบคุณค่ะแอดมิน
ไป ไปอาศัยอยู่ในร่างเดียวกัน ใช่ ก็คือแมวและคนอะที่วาร์ปไปยุคอดีตอะไปอยู่ในร่างเดียวกัน แล้วแมวเหมียวก็สามารถออกมาเดินเล่นได้
อืม
แล้วถ้าเกิดอาการตกใจ โอ๊ยกลัว วุบเข้าไปอยู่ในร่าง เออ โคตรตลก
อย่างเอออย่างนี้ก็ได้เนาะ
แต่แต่นิยายสนุก แต่ร่างที่อ่าไอตัวเด็กผู้หญิงอะเดี๋ยวนะ มันอะเขาเรียกว่าอะไรวะ มันมันวาร์ปลงไปในอยู่ในร่างของเด็กหญิงสาวที่แบบว่า
รวยไหม
ถือว่ามีฐานะ
เออโอเคค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นลูกท่านหลานเธอขนาดนั้นไง
อ๋อก็
ก็คือมันแค่เป็นหญิงสูงส่งที่วางตัวตัวเองว่าแบบฉันเหนือกว่าทุกคน ฉันเหนือกว่าทุกคน ฉันเหนือกว่าทุกคน
อ๋อ
อ่าแล้วก็เอาแต่ใจเห็นแก่ตัวเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดี แต่เขามีคู่หมั้นนะคะ
อุ๊ยมีคู่หมั่นแต่เด็กเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็คือตกไปอยู่ในร่างของหญิงสาวไม่เชิงเป็นเด็กอะ ก็คือเป็นหญิงสาวคนนั้นเขามีคู่หมั้นแต่ว่าคู่หมั้นของเขาอะ
อ๋อหญิงสาว
ก็คือยศถาบรรดาศักดิ์สูงมาก
สูงกว่าเขาอีก
ใช่ สูงกว่าของตัวผู้หญิงคนนั้นอีก
อื มเลิศอ่ะ
อ่า แต่ไอตัวผู้หญิงคนนี้มันเกิดอุบัติเหตุ น่าจะลื่นไถลตกหน้าผา ประจวบเหมาะกับตอนที่อ่า
อ๋อนางเอกระเบิด
โลกปัจจุบันเกิดระเบิดใช่
อ๋อ
แล้วไอตัวเจ้าของร่างอะน่าจะตายไปแล้ว แล้ววิญญาณของไอตัวผู้หญิงกับแมวอะมันวาร์ปเข้ามาพอดี
อ๋อ
ร่างนั้นก็เลยไม่ได้ตายไป ร่างนั้นก็เลยยังมีชีวิตอยู่
เอาแล้วคนที่อาศัยร่างนั้นน่ะ
ตายไปแล้ว เจ้าของร่างตายไปค่ะ
อ๋อเหมือนอันนี้เหมือนโคตรเหมือนบุพเพสันนิวาสจริงๆเลยอะเหมือนฝาแฝดเออ
ใช่ ใช่เจ้าของเอ่อเจ้าของร่างจริงตายไป
แต่ว่าหน้าก็เหมือนกันไหม
ก็เข้าไปอยู่ในร่างเลยไง
หมายถึงไปวีนั้นหน้าตาเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะไม่มีอะไรที่เหมือนกัน
อ๋อเป็นคนละคนเลยอืม
ใช่ นิสัยบุคลิกทุกอย่างไม่เหมือนกันเลย เหมือนแม่การะเกดเลย
อ๋อ
คนที่เป็นเจ้าของร่างก็คือเป็นคนเกรี้ยวกราด เป็นคนนิสัยไม่ดีวาจาไม่ดีนิสัยไม่ดีอะไรเลย
เออ เออ
แต่ไอตัวเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เป็นสัตวแพทย์ไง
เออ
วาร์ปไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ แล้วแล้วตอนนั้นเขาทำอาชีพอะไรอะตอนโลกโลก
โลกปัจจุบันเหรอหรือ
ไม่โลกที่ย้อนไปอะ
ไม่ ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำ
เป็นคนรวยๆ
จ้ะ
เดินเชิดไปเชิดมาแล้วก็มีคู่หมั้นด้วยอะไรอย่างงี้
เออ เออเลิศมาก
ก็คือถ้าเป็นจีนสมัยก่อนผู้หญิงไม่ต้องทำอะไรเลย
เออ
ใช่ไหมล่ะ ถ้ามีฐานะก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็รอมีคู่ครองแล้วก็แต่งงานไปอาศัยบ้านผู้ชาย
อ๋อ อ๋อก็เหมือนทำตามชีวิตมีลูกอะไรต่อไป
อ่า ใช่ ก็เหมือนไปเป็นรอ
สืบล่าราชวงศ์
รอเป็นแม่ศรีเรือนอะไรประมาณนั้น
อืม
แล้วคราวนี้พอไอ้แมวเหมียวและตัวสัตวแพทย์ตกลงไปอยู่ในร่างปุ๊บ ก็มันเหมือนแบบกำลังประจวบเหมาะฝนตก มันก็เลยแบบว่า
เหมือนตอนนี้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ก็เลยต้องขยับร่างของตัวเองอะขาหักสองข้าง
<laughs>
กระดูกซี่โครงก็หัก เพราะว่าเจ้าของร่างมันตกหน้าผาเนาะ
อ๋อ
เออ มันตกหน้าผาไปแล้วมันก็สลบตายไป
เออใช่มันตกสูง
แล้วอีนี่ก็วาร์ปเข้ามาอยู่เสร็จ มันก็เลยต้องแบบกระเถิบกระเถิบตัวเอง เพื่อไปอยู่ซอกหินซอกถ้ำเพื่อหลบฝน
เออ
เสร็จปุ๊บพอมันไปหลบฝนได้เสร็จปุ๊บ ก็มีเสียงแบบน่ากลัวมาก ก็คือดังออกมากลางวันจากในปากถ้ำอ่ะเออ
อ่าอ่า อ่า
ก็แบบใครน่ะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนแบบเสียงดังใหญ่มาก
เออ
ทักทักไอเด็กไอเด็กผู้หญิงคนนี้
เออ
แล้วแมวเหมียวอ่ะมันกำลังเดินเล่นอยู่ เพราะมันออกจากร่างได้หรือจะเข้าได้มันก็เดินเล่นมันตกใจมันก็ว้าแล้วก็วุบเข้าไปอยู่ในร่างเหมือนเดิมแล้วมันก็แบบไปกระซิบกันในหัวว่า
โอ้ย อ๋อเออเออเออ
เสียงใครนะเสียงใครฉันกลัวนะเสียงใคร
น่ารักคือฉันอยากมีเพื่อนอย่างนี้มากเลยอ่ะ
เออ ได้ได้ได้ความว่าไอเด็กผู้หญิงที่เป็นสัตวแพทย์อะมันไม่เคยกลัวอะไร
เออ
มันก็เลย เหมือนรวบรวมพลังที่มีอ่ะกระเถิบกระเถิบเข้าไปในถ้ำกระเถิบกระเถิบเข้าไปเรื่อยๆอ่ะก็ไปเจอชายชายคนหนึ่งตัวใหญ่กำยำโดน
อืม อืม
โดนล่ามโซ่ไว้
อุ้ย
เหมือนโดนขังในป่าเลย เหมือนตอนที่มันเป็นเด็กแล้วตอนหนีมาใช่
เออแรกๆเลย
คือชะตากรรมเหมือนก็คือโดนขัง เออ แล้วแต่ว่าคนคนที่โดนล่ามโซ่อะก็ทักอีเด็กผู้หญิงคนนี้ว่า เจ้ากำลังจะตายทักเหมือนตอนที่มันบอกคุณปู่มันอะที่ปู่บอกว่าช่วยฉันด้วย แล้วอีเด็กผู้หญิงก็บอกว่า ฉันไม่ช่วยคนที่กำลังจะตาย แล้วมันก็บอกว่าเจ้ากำลังจะตาย
เออเออเอออารมณ์เดียวกันเออ
เออพูดคำเดียวกันเลย ไอ้ผู้ชายคนนั้นก็พูดมาว่าเจ้ากำลังจะตาย และไอ้แมวเหมียวก็แบบสลอนหน้าออกมาจากในร่าง
สลอน
แบบ เจ้านี่มันปากดีนะทั้งๆที่โดนกักขังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันได้ยินไหม
ได้ยินแล้วมันก็ฟุบกลับเข้าไปเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย
เออโคตรกวน
แมวนี่นะคะ
ใช่ก็คือเหมือนอาศัยร่างเขาแล้วก็ปากดีอะแล้วก็แอบหลบอะไรอย่างเงี้ย
เออ น่ารักว่ะ
เออแล้วคราวเนี้ยไอเด็กผู้หญิงคนเนี้ยมันฉลาดมันก็เลยบอกว่า
อ่า
คล้ายๆว่ามันคุยคุยกันกับแมวในหัวแมวอะแมวเหมือนมันจะรู้ว่าคนนี้ดีคนนี้สามารถช่วยเหลือเราได้อะแมวก็กระซิบว่า
เออ อ๋อมีสัญชาตญาณอะไรบางอย่างนะคะ
อ่าใช่แมวก็กระซิบไอตัวเด็กผู้หญิงว่าคนเนี้ยมันช่วยเราได้นะเจ้าต้องให้เขาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเออก็ยังดีค่ะมีประโยชน์หน่อย
เออ ใช่เด็กผู้หญิงก็เลยไปต่อรองต่อรองกับไอ้ไอ้ผู้ชายเสียงดุที่โดนล่ามอยู่
ล่ามอืม
ใช่ก็เลยว่าเจ้าต้องช่วยข้าให้กลับบ้านให้ได้แล้วไอ้นี่ก็บอกว่าได้สิแล้วก็ยิ้มแบบมิเลสไนก็แบบเออได้เราต่างคนต่างช่วยกันเด็กผู้หญิงก็เลยถอดปิ่นปักผม
อ่า เลส เออ
มาสะเดาะกุญแจที่ล็อก
เก่งเนาะ
ตัวผู้ชายแต่ไม่ใช่ว่าทำได้เลยไงเข้าใจไหมก็ไม่ใช่จะทำได้เลยอะก็คือทำอยู่นานมากทำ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 อยู่งั้นอะ
เออ เออ เออ
เออ
ก็ได้แล้วแต่ก็ได้
หลุดอันเดียว อย่างเช่นโดนล็อกมือสองข้างขาสองข้างหลุดแค่อันเดียวหลุดแค่มืออันเดียว
เออ ก็ตัวเล็กแค่นั้นนะแล้วปิ่นแค่ปิ่นปักผมยากอยู่นะ
อ่า หลุดแค่มืออันเดียวเสร็จปุ๊บหมดแรงเป็นลมสลบไป
เออสรุปไม่ต้องไปไหนอยู่ด้วยกันที่นี่นะคะจบค่ะ
<laughs> เออ ใช่แล้วไอ้นี่ก็เลยพอมือหลุดข้างนึงก็เลยเอาปิ่นมาแงะแงะแงะตัวเองออกอีกสามอันพอดีครบ
เอาสรุปทำเอง
อ่าทำเอง
เอาขอบคุณค่ะ
ใช่พอพอไขตัวเองเสร็จแล้วก็แบบแอบมองหน้าไอ้เด็กผู้หญิงมันน่าจะสวยอยู่ก็แบบว่า
<laughs> เอา
เออก็เขาเป็นลูกขุนนางอยู่ไงเขาก็คงหน้าตาดีก็แบบมองดู
เอ อ
เอ๊ะคล้ายๆว่าหน้าตาดีก็เลยอุ้มเด็กผู้หญิงออกไป
เออ เออ
<laughs> ก็อุ้มออกไปหน้าปากถ้ำแล้วก็เหมือนแบบ
แมวก็สลบด้วยเหรอ
แมวมันอยู่ในนี้มันไม่สลบมันสลิดอยู่ในร่างเข้าใจไหม
เออ แล้วไม่พูดอะไรล่ะโอ้
พูดไม่ได้กลัวอยู่ไม่รู้ว่าเขาจะทำดีกับไม่หรือไม่ดีกับเราเออก็แอบสิงอยู่แล้วก็แบบว่ามันก็อุ้มร่างออกไปแล้วก็นั่งพิงหน้าปากถ้ำแล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวอะไรเสร็จนี่แหละเด็กผู้หญิงก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าช่วยฉันด้วยฉันอยากกลับบ้านประมาณนี้แต่คล้ายๆว่าเด็กผู้หญิงอะลืมตาขึ้นมาแล้วแบบเจอผู้ชายเหมือนผู้ชายในฝันอะ
ย เออต่อ อ๋อ เออ
หล่อล่ำบึกเออพอออกมาเจอแสงใช่ไหมตอนแรกอยู่ในความมืดน่ากลัวเพราะเสียงใหญ่เป็นเสียงดุดัน
เอาสรุปหล่อเหรอ เออแต่ไม่ใช่พระเอกใช่ไหม
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบเลยไม่ทราบได้แล้วก็จะไม่บอกด้วยแต่จะบอกแค่ว่าเป็นคนร่างใหญ่ผิวขาวโหนกสูงหล่อผมสลวยสวยเก๋ยาวมากแล้วก็ไม่ใส่เสื้อเออเพราะว่าโดนขังนานไงแต่
ไม่ทราบ เออ เอาผมยาว อ๋อ
โดนขังในถ้ำนานไม่ได้สระผมแต่เขาบอกว่าผมสวยนุ่มลื่นมีกลิ่นหอมแบบนี้เว้ย
ไม่ มันต้องมีคนฝังแชมพูไว้เออ
<laughs> ไม่รู้แต่ใน
คุณใช้ยาสระผมอะไรคะ
ฮะ
ปกติแล้วนิยายจีนผู้ชายเขาจะไว้ผมยาว
ใช่ค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่
แล้วคือในเรื่องเล่าดีมากแต่เป็นแต่เป็นแต่แต่เป็นความคิดของเด็กผู้หญิงเป็นคนคิดให้เราฟังว่า
อืม
งานดีชิบหายอะไรประมาณเนี้ย
อ๋องานดิ
เอออารมณ์มันแบบผมยาวสลวยแล้วก็มัดผมแบบหลวมๆอะไรอย่างงี้กล้ามล่ำบึก
แรดแต่เด็ก เออ ก็คือคนเดียวกันในถ้ำที่ถูกขัง
ใช่คนเดียวกันที่ที่มันไป
โอ๊ยก็นึกว่าจะน่ากลัว
ที่มันไปไขกุญแจให้ใช่
พูดซะน่ากลัวเลยเออ
เราคิดว่ามันน่าจะกุ๊กกิ๊กสลุกกุ๊กกิ๊กกันนะ
อ๋อไงต่อ
ไม่บอก
นิสัยเสียเนาะเอาอีกแล้วเอาคืนใช่ไหม
ตา ใช่เราเอาคืนเพราะว่าเรื่องนี้เราเป็นคนอ่าน
อันนี้นะ เออแบบนางนั่งอ่านแบบตั้งใจมากแล้วหุยสนุกว่ะสนุกว่ะ
ใช่สนุกมันสนุกตรงแมวเหมียวพูดได้
เออแล้วก็
แล้วมันก็จะแบบมันเกรียนอะอยากออกก็ออกอยากเข้าก็เข้าเหมือนออกไปสร้างปัญหาให้นางเอกแล้วก็ฟุบกลับเข้ามา
แล้วก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะคะช่างไร้ประโยชน์สิ
อืม คือคือโลกโลกโลกปัจจุบันของเขาอะแมวเหมียวเป็นแมวจริงๆที่พูดได้จริงๆแต่ตอนที่วาร์ปไปแล้วอะไปแต่วิญญาณไงเพราะว่าต่างคนต่างไปด้วยวิญญาณแต่แค่ออกมาเล่นข้างนอกได้ออกมาจากร่างตัวผู้หญิงได้แต่ผู้หญิงอะอยู่ในร่างแล้วอยู่ในร่างเลยไม่สามารถออกมาได้เพราะว่าถ้าออกมาก็คือตาย
อ๋อ อ๋อเออเออเออเก็ต
เออแต่แมวเหมียวก็คือฉันจะออกไปเล่นข้างนอกสักพักสักแป๊บสักแป๊บก็ไปไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเป็นคนเอาแต่ใจชนิดหนึ่งอะนะคะ
ใช่แมวเหมียวน่าจะเป็นตัวช่วยดำเนินเรื่องได้สนุก
เออใช่เหมือนโดราเอมอนเหมือนโนบิตะมีโดราเอมอนอย่างเงี้ยโอ้น่าร
คิดว่า ใช่ น่ารักมัาก
กแล้วเป็นนิยายอะไรคะนิยาย
เป็นนิยายแปลจีนค่ะ
อ๋อนิยายแปลจีนอยากรู้ชื่ออ่ะ ไม่ได้อ่านมาชื่อ
<laughs> ชื่ออะไรชื่อเรื่องเหรอ
ชื่อนางเอกอ่ะ
อ๋อจะอ่านมาอ่านมาเดี๋ยวเราเปิดก่อนนะเราจำไม่ได้แต่เราอ่านมา
ชื่ออะไร คือ เท่าที่อ่านกับคุณโบมานะ
ชื่อชื่อมันยาก
ยากนิยายนิยายแปลจีนนี่คือสุดยอดแห่งการตั้งชื่อ
ชื่อ <laughs> ถ้าถ้าเอาที่จำมาคือ
พ่อแม่โลก
อูเสีย อูเสียแม่ก็อูเสียแต่เราคิดว่าน่าจะเป็นอูเสียเราก็เลยจะเปิดให้มั่นใจเพราะมันมีนามสกุลเขาด้วย
เออ เออ
อ่านี่ไงอูเสีย
อ๋อนี่ไง
จวินอูเสีย
โอ้จ้ะ
อ่านามสกุลจวินหรือ
ไม่จวินค่ะ
จวิน
จวิน
เออจวินน่ะจวอีนอก็น่าจะเป็นจวินอูเสีย
อ๋อ ถ้าเป็นถ้าเป็นเพื่อนก็จะเรียกเสียเสียมาเสียแค่นี้พอ
ใช่เขาก็จะเรียกกันแค่อูเสียอะไรแค่นี้
ย่อค่ะ อ่าตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตอนแล้วคะคุณโบนัส
หนึ่งพันสามร้อยตอนเป๊ะมากเราจดมา <laughs>
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ
เฮ้ยหนึ่งพันสามร้อยตอนคือเยอะมากเราจะไปตามอ่านต่อเรื่องนี้เราสนุกมาก
โอ้สนุกคุณเล่าสนุกมาก
ใช่ ก็คือมันดำเนินเนื้อเรื่องไม่ยืดเยื้อไม่มีน้ำก็คือเนื้อเน้นๆก็คือ
คือมาก็โพลพละโพลพละเลย
เกริ่นมาเลยว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแล้วไปยังไงต่ออะไรยังไงคือละเอียดดีไม่แบบไม่เกินเยอะ
แล้วมันเป็นแนวอะไรคะแฟนตาซี
น่าจะเป็นแฟนตาซีนะคะเพราะว่าเขาเหมือนเป็นแนวแฟนตาซีเกิดใหม่ย้ายร่างทะลุโลกอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ออกรักด้วยใช่ไหม
น่าจะมีรักหวานแหววด้วยแล้วก็น่าจะมีข้อคิดเยอะเพราะว่ามันเป็นสัตวแพทย์อาจจะแบบมีเรื่องให้
อืม
ให้ติดตามมากกว่าเรื่องหวานแหววของความรักอ่ะน่าจะมีหลายๆเรื่องให้เขาทำ
โอ้ น่าจะเกี่ยวกับสัตว์ทาสแมวอะต้องไป
ใช
ต้องอ่านเลยเรื่องนี้แนะนำ
่ อันดับแรกทาสแมวต้องไปแมวน่ารักมากแล้วเกรียนสุดๆเกรียนตั้งแต่ชาติเป็นเป็นแมวจนมาเป็นชาติวิญญาณอ่ะ
โอ้ เออดีกว่าเราหลงยุคไปแค่คนเดียวอะยังมีเพื่อนหลงยุคไปด้วย
เออ ใช่ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าระเบิดตู้มันไปแค่คนเดียวแล้วเราอ่านอ่านไปเขาก็บอกว่ามีเสียงอยู่ในหัวตีกันคุยกันคุยกันเราก็
เออ อ้าวแมว
เราก็อ่านเออเราก็อ่านว่าเสียงอะไรวะตีกันในหัวตอนแรกก็นึกว่าเจ้าของร่างไม่ออกแล้วไอ้นี่ก็ไปซ้อนร่างเขาความจริงอ่ะแม่มาแมวอยู่ในร่างไม่พอแล้วแบบแมวลอยออกมาจากหน้าอกเหมือนแบบเป็นควันดำๆลอยมาจากหน้าอกแล้วก็
เออ เออ
มาแกล้งนางเอกมาเลียหน้ามาปลุกให้ตื่นมาอะไรอย่างเงี้ย
แมวเป็นผู้ช
แมวเป็นผู้ชายนะ คล้ายๆน่าจะเป็นเหมือนผู้ชายนะแมว
โหคือออกมาเป็นวิญญาณแล้วมาเลียหน้าเราได้ด้วยเหรอ
ใช่ก็คือตอนที่เขาวาร์ปตกลงไปใช่ไหมก็เหมือนแบบแมวน่าจะดั้งสติได้ก่อนเนาะก็แบบออกมาเลียแล้วก็แบบปลุกปลุกเจ้านายใช่
เออ โอ้ ล้ำเลิศเป็นวิญญาณที่ล้ำเลิศมาก
ใช่แล้วก็แบบชอบออกมาเกรียนคนอื่นพอแบบตกใจก็อ้ายหนีเข้าไปอยู่ในร่างอย่างเงี้ยได้เหรอวะ
เออแล้วแปลจบหรือยังคะเรื่องนี้
เออ ยังไม่จบค่ะน่าจะมีลงเรื่อยๆ
โอ้
แล้วก็เราไม่แน่ใจว่าไอ้แมวที่มันไปในโลกอ่าอดีตอะคนอื่นจะเห็นกันนางเอกด้วยหรือเปล่าหรือนางเอกเห็นแค่คนเดียวเหมือนเหมือนก้อนหินอะเหมือนเหมือนเรื่องที่แล้วที่เราบอกว่าก้อนหินพูดได้อะ
ม อ๋อ แต่ว่า แต่ว่าคุณบอกว่าผู้ชายได้ยินเสียงแมวนี่ที่บอกว่าออกมาพูดเลยนะ
ไม่ได้ยิน
อ๋อสรุปไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินผู้ชายแค่ถามว่าใครน่ะ และแล้วไอ้แมวเหมียวก็รีบวิ่งเข้าไปในตัวของไอ้นางเอกนางเอกก็เลยแบบว่ากระเถิบกระเถิบเข้าไปดูไงเออ
อ๋อแล้วก็พูดออกมา เออ อ๋อสรุปไม่ได้ยินแมว
ไม่ได้ยินแมวใช่
อืมแบบเออน่าจะเออก็คงไม่ได้ยินแหละ
ใช่เราก็เลยยังไม่รู้จริงๆว่าคนอื่นจะสามารถเห็นวิญญาณของแมวได้ไหมหรือจะมีแค่นางเอกที่รู้ว่ามีฉันกับแมวที่มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกเพราะว่านางเอกจะต้องเป็นคนวิปลาส
<chuckles>
<laughs> เหมือนเรื่องนั้นนะคะคุยกับอะไรก็ไม่รู้สักอย่างอะไรมันนี่ฮอตฮอตเรื่อง
เออใช่ใช่ เออ แต่ว่าเดี๋ยวนางเอกจะต้องกลับไปดำเนินชีวิตในร่างของไอ้หญิงสาวที่นิสัยไม่ดีนี่แล้วก็ต้องไปเจอคู่หมั้นด้วยอาจจะเป็นชิงชิงรักชิงดีชิงเด่นอะไรกันหรือเปล่าเพราะว่าน่าจะมีผู้ชายสองคนใช่ไหม
เออมันน่าต้องมี
ผู้ชายในถ้ำที่ไปเจอหนึ่งแล้วแล้วก็จะมีผู้ชายที่เป็นคู่หมั้นของตัวเองซึ่ง
โออิชา เออ เอออาจจะแย่งอีผู้หญิงก็ได้
เป็น ใช่เป็นคนที่สูงส่งด้วยแต่ไอ้คนที่มัน บอกว่าผู้ชายในฝันน่ะเป็นแค่เหมือนมนุษย์ถ้ำอ่ะ
เออน่าติดตาม
เออแต่ก็ไม่แน่ว่าไอ้มนุษย์ถ้ำเนี่ยอาจจะมีอะไรที่สำคัญเลยโดนเอามาขังไว้ในถ้ำ
เออ
เรื่องซับซ้อนมาก
แล้วทำไมเขาถึงพูดว่าเดี๋ยวก็ตาย
มันบอกว่าอีนี่เดี๋ยวก็ตายเพราะว่ามันตกตกหน้าผาไงเจ้าของร่างมันลื่น
อ๋อคือ แหก็นึกก็มีความรู้อะไรอ๋อโชคชะตาเปล่า
ไม่มีมันลื่นตกหน้าผาลงมากระดูกหักกระดูกซี่โครงข้างซ้ายหักสามซี่
เดี๋ยวก็ตาย
ขาหักสองข้างก็เลยเดินไปไหนไม่ได้แล้วก็เลยตายไปเลย
กูเจกูเจอพระเอกปากหมาที่กูไม่เอาพูดเลย
ใช่ ทักแรงมากทักแบบเดี๋ยวเจ้าก็ตายทักอย่างนี้เลยเออ
เออแต่ว่ามันจะมีเอออะไรนะประสบการณ์ประทับใจอย่างแรกนึงนี่คือปากหมานั่นเองนะคะ
ใช่ คือแบบลืมตาขึ้นมาแล้วก็มีสายฝนโรยรินแล้วก็แบบผู้ชายในฝันทำไมเขาหล่อเขาขาวผมเขายาวผมเขา
ดูซีรีส์เกาหลีอะไรวะเนี่ย
<laughs> มันพูดจริงๆไปอ่านได้ไปอ่านได้มันพูดอย่างนี้จริงๆเออนางเอกพูดเองเอ้ยนางเอกเปล่าน่าจะเป็นนางเอกแหละเพราะว้าเป็นคนวาร์ป
เออ เออ เออเหรอ เออก็ขนาดเนี้ย
เป็นตัวดำเนินเรื่องน่าจะเป็นนางเอก
แมวสุดท้ายแล้วนางเอกจะตายแล้วแมวเป็นแมวมาอยู่ในร่าง
<laughs> เออ
ในร่างนางเอกแล้วก็แมวก็คุยเป็นคนแทนก็ได้
อันนั้น อันนั้นพีคเด้อ
เอออันนั้นอาอาจจะได้ก็ได
<laughs> วิญญาณคนตายสุดท้ายแมวเป็นเจ้าหญิง <chuckles>
้ เออต้องไปอ่านเออสุดท้ายคือแมวเป็นนางเอกค่ะขอบคุณค่ะ
แต่แมวยังไม่มีชื่อนะเรื่องเนี้ยมันยังไม่ได้มีชื่อแมว
เออ เดี๋ยวแอบไปตั้งเออ
ต้องไปติดตาม แล้วจะไปตามอ่านต่อแล้วกัน
อืมน่าสนุกมากคุณวนะวันนี้นั่งจ้องอ่านอย่างเดียวเลยเอองั้นก็อ่านไปเลย
ใช่ สนุกจริงๆเมื่อกี้เมื่อกี้บอสเข้ามาทักตั้งใจตั้งใจมากกว่าทำงานหรือเรียนอีกนะเนี่ยอย่างนี้เลยแอบอ่านนิยายในเวลางาน <laughs>
เออ <laughs> มันเป็นงานของเราเองแค่บอส โอเค
โอเค
งั้นวันนี้เรามาสรุปดีกว่า วันนี้เรามารีวิวนิยายเรื่อง Genius Doctor นะคะ หนู Genius Doctor นั่นแหละเป็นนิยายแปลจีนนะคะ
ถูกแล้ว
มีทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ตอนแล้วเนาะ ตอนนี้สามารถติดตามได้เลยค่ะ
ทำอะไรวะ ถูกแล้ว หนึ่งพันสามร้อย ตอน <chuckles>
งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมี ใครมา
พรุ่งนี้เราจะมีผู้แปล
ใช่มา
สวยแล้วและน่ารักมาก
ใช่แล้วแต่ว่าไม่ใช่มาแค่คอนะ ไม่ใช่โฟนอินจ้า
เดินต๊อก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 นั่งตรงนี้
มาที่
นั่งตรงนี้เลยมานั่งตรงนี้
ใช่มาหาที่สถานีอวกาศของเราเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ แล้วก็จะมาคบกับเขา แล้วก็จะไม่ไม่ต้องเบื่อเราสองคนแล้วเนาะมีบุคคลที่สามมาแล้วเราก็ไลฟ์สดกี่โมงคะพรุ่งนี้
ใช่ อ่า ห้าโมงยี่สิบค่ะ
โอเคค่ะ งั้นห้าโมงยี่สิบเจอกันนะคะ
ใช่แล้ว
เพื่อนๆ ใครที่คิดถึงเราก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ใครอยากให้เรา
ใช่
รีวิวนิยายก็สามารถติดต่อแอดมินทางเพจได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็อย่าลืมช่อง YouTube ของเราช่องแปเซ
แฟร์เซตนะคะ
ค่ะ F A I R S E T ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะ
เย้
แล้วถ้าอยาก
สำหรับคลิปเก่า คลิปเก่ากดตรงนี้ได้ กดตรงนี้เลยใช
ใช่กดตรงนี้ก็จะได้ดูคลิปเก่า
่
แล้วก็หน้าอันสวยสดของเรา <laughs> ในแต่ละวันที่ไม่เหมือนเดิมเอาจะเราเรา
แล้วตรงนี้กดอะไรนะ
Subscribe ค่ะ
อ่า
กดติดตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
<chuckles>
งั้นวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้า แล้วก็พรุ่งนี้เราอย่าลืมนะว่าเรามีไลฟ์กันตอนห้าโมงยี่สิบเอาไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย